วันนี้ก็มาดูการเก็บสลามที่ยาวเบื่อยนะคะ เขากำลังตามเก็บสลามกันอยู่ค่ะ ไปดูในครัวกับคุณปุ๋ยกัน คุณแอร์ช้าอยู่ คุณปุ๋ยก็เก็บเสร็จแล้วก็กำลังจะมาบรรจุด้วยกัน
แต่โคตรยาวด้วยเองเนาะ
โอเค ไปได้ยัง
ไปเลย มา ไป จะไปรีวิวสลาม แม่ แม่มองเห็นปะดูดิแต่มองเห็น
เห็น เห็นหน้าปุ๋ยชัดแจ๋ว เห็นหน้าแอร์ด้วยเลย เขาเปิดประตูเนี่ย ถ้าเกิดไม่เปิดประตูนี่หน้าพวกเธอดำปิ๊ดอย่างกับหมาไหนไม่รู้
นะคะ ก็จะรีวิวสลามของ
มารีวิวสลามกันเลยเนาะ โอ้
อะ นะคะ อันนี้เรามาปรับสูตรใหม่นั่นเองเนาะ ถ้าใหญ่ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ
เพราะที่ถูกดิฉันเนี่ยแหละค่ะ
ใช่ค่ะ เมื่อกี้คือถูกคุณเป๊ะเป๊ะ
อันจะเป็นคุณถูกคุณพรพรแล้ว
มันก็เลยเลยอ่ะ ไม่ใช่จะโดนหน้าเลยนะคะ ใหญ่ๆ เถอะ คราวนี้จะโดนหน้าดิฉัน
มันจะโดนหน้าเราเนี่ยแหละ เดี๋ยวอยู่ไกลๆ ก่อน ใหญ่มากค่ะ โอ้ ต่อไปสอนทำสลามแล้วขอทำบ้างดี เราอยากอยู่ตรงสว่างสว่าง มันมืดแต่ตรงที่เราทำมันเด้อ
มา อ่ะ ให้คุณนัทธิกาทำบ้างนะคะ
เอาเลยค่ะ
นะคะ คือสลามของ เอาเลย เอาเลย ไม่ถึงหรอก เอาเลย เอาเลย อีกครั้ง โอเค เอาเลย
โอ้ย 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 คุณแอร์คะถ้ามันแข็งก็ใส่กาวได้นะคะ
ค่ะ เดี๋ยวต่อไปคุณแอร์ก็ต้องไปอัดคลิปแทนนะ
เอาเลย เอาเลย
เอออย่าหันมาทางเรามากสิเดี๋ยวเราก็ถูกดูเดี๋ยวให้ปุ๋ยมันเข้ามาใกล้ขึ้นใกล้ขึ้น
นะคะ เอาเลย เอาเลยค่ะ
แล้วแต่ทางมีบอก
สีจริงในสลามไม่ สีจริงสวยกว่านี้อีก
แต่ว่ามันทำง่าย
ทำง่ายมาก
ไม่ต้องใช้แป้งโยคีก็ได้
อันนี้ทำมา2 วันเลยนะเนี่ย
โอ้ยเกือบอันนี้อยู่แล้วเดียวอะ บอกแล้วว่าอย่าเข้ามาใกล้อย่าเข้ามาใกล้
เหลืออะไรถ่ายดีๆไง ดูจ้าคุณนาทีกันยิ้มเอายิ้มเอา
จะมาถูกยันเลยเนี่ย โอ้ยโอ้ยทางนี้ดับไปแล้ว
เอ้ย ติดกล้องมันเลยอ่ะ ค่ะ ออกแล้วค่ะ
แอร์จะอัดต่อไปอีกไหม
เอาอีก
ครั้งหนึ่งเหรอ
เอาอีก อีกได้ครั้งได้ครั้งก็ดี
อีกสามครั้งแอร์บอก
อีกหลายครั้งก็ดีอีกบอก
อีกบอกแอร์บอกสามครั้ง
อีกหลายครั้ง
จะให้แอร์กี่ครั้งปุ๋ย
โบกับโดนกล้องค่ะ